กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับการ TRZ Tv นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสมบัติ winter สองพันสิบเจ็ด กล่องที่สามกันนะครับผม วันนี้เรามีไสยศาสตร์การเปิดกล่องมาเยอะแยะเลยนะครับผม และที่สำคัญผมก็เปิดเซตวิลเลนเจอร์ไปแล้วเซตหนึ่งแต่ผมผมมารีวิวเซตก่อนนะครับผมเป็นเน็ตแอสซินเซตแรกนะครับ คือเซตของเน็ตแอสซินนะครับผม เซตนี้นะครับเหมือน ว่าอะไรเดีย คือเห็นครั้งแรกมันเหมือนแบบ พูดไม่ถูกเข้าใจความรู้สึกพูดไม่ถูกไว้คือไอ้แง่งแดงๆนั่นมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เออ มันคืออะไรอ่ะ เออ แล้วพอเราไปลองฮีโร่กันนะครับผม แล้วก็รอไปลองฮีโร่ดูว่าในตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ คือว่าไงดีอ่ะ เอาแดงๆมาเพื่ออะไรนะครับเน็ตแอสซินปกติข้างหลังมันจะไม่โผล่ไผ่โผล่ผ่านนี้นะครับ ข้างหลังมันจะแบบสั้นๆนะนี่มันจะยาวเฟื้อยมาเลยนะครับผม เอามาลองดูกันนะ อ่า รอ เนี่ย ก็เหมือนแมงเต่าทองอะมองมุมสูงเนี้ย เห็นไหมเหมือนแมลงเต่าทองอะเขาหายตัวนะ เหมือน เหมือนแมลง เหมือนด้วงเหมือนอะไรสักอย่างอะใช่ไหมมันเหมือนด้วงอะเออเซตนี้ผมก็เลย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเซตที่ผมไม่ชอบก็แล้วกันนะ ซึ่งไม่อยากได้ในกล่องนี้มาก ถ้าได้มาไอเทมแรกนี่หลับตาเลย <laughs> เอามาที่ตัวต่อไปนะครับผม ในกล่องนะครับ นั่นก็คืออ้าวลาไปโหลด ลาโซ ลาซอ ลาโซ เลเซอร์ หรือเรียกก็ได้นะ เป็นตัวที่มันใช้แส้ฟาดนะครับ เป็นตัวซาดิสซาดิสนะ เออ น่ะไอตัวนี้นะครับ มันเหมือนอะไรไหม คือเซตลาเซอร์ ลาเซอร์ ผมเรียกลาโซ ลาเซอร์ ปกติมันจะไม่ใช่ ปกติจะแบบ เอออย่างนี้นะ แบบแส้มันก็จะแบบจับๆอย่างเงี้ย แต่นี่มันพิเศษตรงที่ว่าแส้มันมันม้วนน่ะ เออ มันก็ชอบแค่ตรงนี้แหละ <laughs> คนอื่นไม่รู้อะไรผมรีวิวเงี้ย ตายผมแม่แซ่นี่สุดยอดนี่ก็แซ่แบบซาดิส มันจะไปตีใครนะ ในตัวเกมก็ ในตัวเกมก็ ภาพตรงนี้ไม่ค่อยสวยอะไรนะ จากที่สังเกตดูแล้ว มันจะไปสวยตรงที่ว่าไอ้นั่นอะ เออ เล่นเพลินจนลืมรีวิว แล้วภาพตรงเนี้ย ก็จะไม่เห็นนะ เพราะว่ามันนี่จะบังแล้วก็เล่นเพลินไปหน่อย โอ้ อะไรวะ <laughs> น่ะ ก็เวลาอยู่ในตัวเกมก็เท่นะ ตรงหลังมันจะโผล่มาอย่างเงี้ย ไอเซตนี้ผมก็อยากได้อยู่แหละ แต่มันไม่อยากได้ที่สุดไง อ่ะ ผมไม่ได้อยากได้สุดกับเซตเนี่ย อ่ะ งั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่ก็จะรีวิวบ้านๆไปไหนวะเนี่ย โอ้ อ่ะ เซตต่อไปนะครับ เป็นของ เอ่อ ไจโรคอปเตอร์ นะครับ เซตนี้ผม เซตที่ผมอยากได้มาได้สุดในเซตนี้เลย เพราะว่าเซตไจโรนี่ทำมาได้ดีนะ ผมดูมันก็ดีอ่ะ เออ มันเหมือนแบบ เสียอย่างเดียว ปีกมันสั้นไปหน่อย ไจโร ปีกสั้นจังวะ เออ แต่ก็ผมก็ชอบนะ เพราะว่ามองใน display แล้วแบบ มองในเกมแล้วแบบเท่อะ คือมันเท่อะ ใช่ไหม ดูระเบิดสิ ระเบิดมันสวยอะ แล้วมันตั้งแบบเหมือนถังแก๊สลอยอะ เออ เออ เซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมอยากได้นะ อ่า คือสปีด เฮ้ย ผมอยู่เซตที่อยากได้นะครับผม ดูเซตต่อไปกันเลย เอ้ย ลืมรีวิว ภาพนี้นะ เป็นแบบภาพ display นะ มันจะเหมือนตะแก่ใส่แว่น อะ คุณรีวิวเป็นไหมเนี่ย อ่า นะครับผม เหมือนตะแก่ใส่แว่นนะครับ เออ พูดหลายๆครั้ง กูจะเล่นให้เขาดูเลยไหม ฮะ อ่ะ ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ตัวต่อไปก็คือ Villager เซตนี้นะมันจะเหมือนกับ เออ โรบินฮูดนะครับ ซึ่งก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ เออ เหมือน Villager เป็นโรบินฮูด เพราะ Villager ก็จะธนูเหมือนกันใช่ปะล่ะ นะ เราก็ดูในตัวเกมนะครับผม ในตัวเกมนะครับ ก็ ก็ปกตินะ แต่ธนูก็ยิงปกตินะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เวลาวิ่ง ว้าว ก็เหมือนเดิม แต่หน้าโหลด แต่หน้าโหลดเนี่ย แต่หน้าเนี้ย ไอ้หน้าตรงหน้า Villager เนี่ย หน้า display เนี่ย หน้า display เนี่ย สวยเท่ เพราะมันจะเห็นหน้าด้วยใช่ไหมล่ะ อ่า เซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมอยากได้แล้วก็ได้มาแล้วด้วยนะฮะ เซตต่อไปกันเลยนะครับผม เซตต่อไปนะครับผม เป็นเซตของ Weaver นะครับ Weaver นะครับ แมลง เซตนี้นะ ไม่ต้องไปห้องทดลองหรอก ดูแค่นี้ก็อยากได้แล้วเห็นไหม คือมันเท่ มันเหมือน Weaver ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ มีตาสองชั้นเนี่ย เหมือนปลาหมึกอ่ะ เออ เท่เท่เซตนี้เท่เท่ แต่ในตัวเกมก็สวยดีนะ นั่นไป เซตต่อไปเหอะ ข้ามข้ามเร็วเร็ว เซตต่อไปครับ เป็นของเชนนะครับผม เชนตรงนี้มันมันธีมของอีฟาโลนะ แบบขี่หมาป่ามาเลย เป็นคล้ายๆสฟิงค์นะครับผม นะ ก็ดูดีไปแบบ แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะผมไม่ชอบสาย support นะครับผม เซตต่อไปเป็นของนากาไซเลนนะครับผม เซตนี้ดูแบบเท่มากนะครับ ชอบมากเลย มันปิดนมนากาด้วยนะครับ เพราะเซตอื่นของนากา เซตเริ่มต้นของนากาเออสิเซตเริ่มต้นของนากานะครับ จะเปิดนมเลอะโทอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงจริงวะนะฮะ เซตอื่นก็ ไม่ค่อยสวยอะไรก็สู้เซตนี้ ผมชอบเซตนี้มาก เพราะว่า มันเท่ดีนะ มันแบบ มันไม่ใช่ผ้า มันคือ ผม ใช่ป่าวะ มันคือครีบ มันคือผม มันคืออะไรสักอย่างมาปิดเอาไว้อะ เออ แล้วก็เป็นมีด ปกตินะ แล้วก็หาเป็นสีฟ้า อันนี้ชอบชอบสีฟ้าแล้วเนาะ แต่ผมไม่ชอบตัวมงกุฎ เพราะมงกุฎมันบังตาไปหน่อย ก็จะเหมือนไซเรนตาเหลือกๆนะ เอาไปต่อไปกันเลยนะ ไม่ต้องให้ดูแล้ว ทดลอง ต่อไปของรูบิกนะ อ่า เซตนี้ก็ แต่ว่าสวยไหมก็ในสายตาผมมันก็สวยดีนะ มีขวดมานาอยู่ข้างหลังแต่ขวดที่ใหญ่ไปหน่อยนะ ภาพมันม้วนอย่างนี้นะ แต่รูบิกก็เท่ดี ปกติรูบิกนะ น่าจะไม่ดำ น่าจะเรียวๆตรงๆเลย ผมเอาไว้ดูเซตรูบิก นี่หน้ามันจะเรียวๆตรงๆนี้ ไหนวะแป๊บเออ เออ หน้ามันจะอย่างนี้ เออ หัวมันจะเป็นเหมือนสันนิบาตนะครับผม ดุกดิกดุกดิกดุกดิก อ่า แต่พอ พอเป็นเซตเดิม พอมันเป็นเซตนี้นะ หน้ามันจะดำไปเลย มันจะคล้ายๆคลึงกับ เออ เซต เซตหนึ่งของรูบิกนะ เซตเนี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดู เซตไหนวะ เออ เซตนี้นะ หน้า แต่นี่หน้าเขียวนะมันหน้ารูบิกแบบ ไม่น่าเรียวๆอันนี้จะเป็นแบบหน้าใหญ่ๆไปเลย เหลี่ยมๆไปเลยนะ ก็เหมือนคล้ายๆกับเซตเนี้ยครับ หน้าใหญ่ๆไปเลย คือดำไปเลย ปิดหน้าปิดตาไปเลย แล้วก็อาวุธที่ปาคือเทียนไขนะ บนหมวกสองอันนะครับ แล้วก็มี ใบคัมภีร์ครับ อยู่ข้างหลังนะครับ อ่า เซตนี้ก็ถามว่าอยากได้ไหม อยากได้ครับ เพราะว่ามันหายาก อันต่อไปครับ ดราก้อนไนท์นะ โอ้โห อันนี้นี่ สุดยอดนะครับผม จะไปดูรีวิวกันแต่ละอันเลยครับ เริ่มจากโล่ครับ โล่ที่มาแบบ มีธนูปักด้วย ธนูไฟปักนะครับ ก็สุดยอดนะครับ สุดๆเลย นี่ถ้านี้ได้ก็ดีใจนะครับผม แล้วก็ดาบนะครับ ดูครับ จะมีเหมือนแบบเลือดไหล ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก พอหยดหยดลงมานี่อ่ะ นี่ดาบโหลสวยนะครับ แล้วก็ เจาะแขนนะครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็นเกาะอันนี้ได้นะ เกาะหนังสัตว์อันเนี้ย เออ มันก็เท่นะ อันนี้มันเกาะธรรมดานะ ส่วนในก็ไนท์นะก็จะแถมมีหมวกครับ คือมันเปลี่ยนนะก็ไนท์เป็นนักรบไวกิ้งไปแล้วนะ ผมไม่ชอบตรงหมวกนะครับ เปลี่ยนเอาเป็นหน้าปกติก็ได้นะครับ เป็นแบบ คือเนี้ย มันสวยนะมองมุมหนึ่งภาพหน้าจอโหลดนะครับ แต่นี่มันไม่สวยอะ มันแบบเหมือนดราก้อนไนท์เป็นไวกิ้งไปแล้วนะครับ ดูที่ร่างมังกรกันนะครับ ร่างมังกรนี่เหมือนแบบ เออ มังกรนี่เหมือนแบบสุดยอดนะ เหมือนกันเอาหมาป่าผสมกับควาย เอ้ยกระทิงไง เออ แล้วก็ผสมกับปลาฉลามมีดำน้ำไปทีนี่นี่ก็ฉลามนะ อ่ะ อันนี้ก็ ถามว่าอยากได้ไหม อยากสิครับ ใครไม่อยากได้เซตแรกก็บ้าแล้วนะครับผม อ่า เริ่มไปเปิดกันเลยนะครับผม เราจะมาดูเคสแรกครับ จะเปิดตรงปอปลา ปะปาปะปาเปิดนะ แล้วก็มาตรงกลางคือรอเรือมันเริ่มเริ่มนะครับหมุนไปแล้ว ไปแล้วได้อะไรครับ ไปดูกันเลยอ้าวเปิดหายไปแล้วครับ รูบิกยังอยู่ รูบิกยังอยู่ รูบิกไปแล้ว Dragon Knight ไปแล้ว แวเวอร์ไปแล้ว โอ้อ้าว Dragon Knight ไปแล้วดูว่าแวเวอร์ยังอยู่ก็ดีนะได้แวเวอร์นะครับผม ก็ดีนะที่ไม่ได้ไอเน็ตนะครับ อ่า เน็ตเนี่ยไม่อยากได้ แล้วก็นี่ก็ไม่อยากได้ ถ้าอันที่สองก็ไม่ได้ก็ถือว่าดีอ่ะเปิดเลย นี่ไปมุม มุม มุม มุมเลย เออ มุม มุม โป๊ะ โป๊ะดิโป๊ะ โป๊ะอ่ะโป๊ะ เออ ก็มุมไป เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวไหนหาย ดูปิก เอ้าโหหายไปตัวแรกเลย เน็ตไป เน็ต เน็ต เออ ลาโซ่ไป เออ ลาโซ่ก็ดีนะบินโดนตีไปแล้ว ลาโซ่ครับ ได้ลาโซ่นะครับผม ก็ดีเหมือนกันนะ เล็กสามกล้อง ใจโล ออกมาหน่อยนะ ขอใจโล ใจโลคอปเตอร์กับนากาสองตัว ไปเลยลุมล่าง ไป ใจโลมา โอ้โห เน็ตไปแล้ว เออ ดีดีดีลูบิกโอไปแล้ว โอ้เชนยาเออ นากา ขอบคุณครับผม แล้วก็ได้นากามาอีกแล้วนะ นากาไซเรนก็ดีเหมือนกัน ไปกดเปิดเปิดไปเลยเหลือจุดสามตัวนะครับ โอกาสที่จะได้พวกนี้ก็มากขึ้นนะครับผม ก็ไปต่อกันเลย ไปแล้ว เทน เทนหายไป เออ เน็ต เออ รูบิก โอ้โห รูบิกไปแล้ว เออ ได้ใจโลก็ดีนะ ได้ใจโลคอปเตอร์มาแล้ว เยี่ยม กล่องสุดท้ายนะครับผม ทารูบิก ถีขึ้นมา แนวโค้ง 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 ติดตรงนี้ มาบวกกับเข่าดากอนสิโค้งตรงนี้ ตรงนี้ เปิดเลยก็แล้วกัดข้ามแม่งเลยปึ๊บ เทรน เออ ก็ยังดี ดีไม่ที่ไม่ได้เน็ต โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบในเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ